ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน เก้า เข้าตรวจสอบสภาพศพนายสุริยา แสงพงค์ ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ที่ถูกยิงเสียชีวิตภายในที่ทำการสวนสัตว์สงขลา ขณะลงพื้นที่ติดตามและตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีลูกเก้งเผือก สายพันธุ์พระราชทานสอง หายตัวไปอย่างปริศนา ล่าสุดมือปืนคือนายสัตวแพทย์ภูวดล สุวรรณะ หัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์และวิจัยสวนสัตว์สงขลา ได้ยิงตัวตายที่บ้านพักภายในสวนสัตว์ โดยคดีปริศนาที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสองศพครั้งนี้ มีการตรวจสอบเชิงลึก พบว่าอาจเกี่ยวพันกับขบวนการค้าสัตว์ป่าข้ามชาติ โดยองค์การสวนสัตว์ พบพิรุธกรณีที่สวนสัตว์สงขลา ไม่แจ้งสาเหตุการตายของลูกเก้งพระราชทานเข้ามาให้รับทราบ โดยอ้างว่ามีงูเหลือมเข้ามากิน จนสุดท้ายผอ.สุริยา มีคำสั่งย้ายมือปืนและผู้เกี่ยวข้อง รวมทั้งส่งเจ้าหน้าที่ส่วนกลางลงไปตรวจสอบในเรื่องนี้ กระทั่งเกิดเหตุสลดขึ้นมา
ขออนุญาตก่อนนะครับนะ เอาเอาเชิญครับเชิญเชิญ